ไม่เกี่ยวเลย แม่เอาไฟช็อต เอาไฟช็อตพวกเขา แต่ผมว่าการกระทำอย่างนี้ไม่ดีเลย ผมบอกให้หยุดต้องหยุด พ่อแม่เขาอะไรอีกต้องหยุดมันเริ่มจากคนไทยใช่ไหม ถ้าเป็นคนไทยก็ไอ้พวกเหี้ยในวังล้วนๆ ก็ต้องให้ดับไปเลย ดับ ทำไมมึงพูดตามกูก็เรื่องจริงดิมันก็เป็นวงแบ็คพิงค์ทั้งวงกำลังโดนกระทำทำไมผมจะไม่รู้ มันอ้างว่าเล่นไสยศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ บิงมันกระทำจริงตอนนี้คุณออกล่าได้เลยโรงพยาบาลศรีธัญญาหาว่าบ้าบ้าง จริงไหมที่ช็อตไฟฟ้าโรงพยาบาลศรีธัญญาที่ใช้ช็อตไฟฟ้านั่งโต๊ะช็อตไฟฟ้าเลยนะให้เป็นโรคประสาท โลเซ่เสียประสาทเสียเลยตอนนี้ คุณรู้ไหม โรงพยาบาลศรีธัญญา แล้วบอกว่าตัวท้ายตัวแทนลิซ่ามโนบาล คนเดียวทำไมมีเสียงครบทั้งวง กับพวกในวัง ถามว่าต้นแบบตัวอย่าง ทำไมต้องมาถามเรื่องผมอ่ะ อยากรู้ความจริง จะได้ตัดสินใจถูก เวลาล่ะ แล้วอะไรอ่ะ ไม่ คุณเสีย อะไรต่อมีอะไรกับ สถานะอะไร ไม่ใช่อ่ะ แลกกับ ผมบอกคุณว่าโอ้โหเหี้ยแม่ง ชีวิตและวิญญาณนะ ทำอะไรกันวะ ไม่มีใครเชื่อผมคุณจะเป็นเอดส์ไม่มีใครเชื่อผม ทำไมไม่มาหาผมเมื่อคุณตายแล้ว แล้วไม่มาล่ะบอกให้ออกมา ใครเป็นพ่อแม่วงนี้บิงติดต่อเลยมันถูกขังอยู่ ในสถานที่ต่างๆ โรงพยาบาลศรีธัญญาแม่งเอาไว้ไว้ที่นั่นแล้วแม่งช็อตไฟฟ้าเขาตัวร้อนจีเลยถ้าไหม้แล้วเนี่ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวดับไฟ เฮ้ยเนี่ยมันช็อตให้เขาตายเลยเพื่อทำลายหลักฐาน หยุด เพราะมันเอาอยู่พร้อมกับเพิ่มความร้อน ใช่ไหมมันไม่ใช่ สวง ทุกการทรมาน เดี๋ยวจัดให้ บิง มันเอาเขาไปช็อตไฟฟ้าอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาจังหวัดนนทบุรีนะ เกาหลีนนทบุรีศรีธัญญาไทยแลนด์ เลาะ ซาอุ ศรีธัญญาไทยแลนด์ go รักอิหร่านศรีธัญญา go ไทยแลนด์บิงวงแบ็คพิง go to ศรีธัญญาไทยแลนด์ มันเอาเขามาช็อตเอาวงแบ็คพิงมาช็อตไฟฟ้าเนี่ยจีซูเนี่ยใช่ปะ ใครอ่ะเป็นศิลปินโดนช็อตไฟฟ้าคาเปิดคาไว้ให้ปิดเด้ หน้าเป็นจีซูนะบิงอยู่ศรีธัญญา โดนช็อตไฟฟ้าชักไม่หยุดเลย ใช่อ่ะ ใช่จีซู น่าจะใช่ด้วยซ้ำ ศรีธัญญาบิงโดนช็อตไฟฟ้า คิมจีซูอ่ะเกาหลีอ่ะวงแบ็คพิง ยักษ์อิหร่านซาอุมาเลยบุญรัตน์ ก้อย แล้วก็หวยแตงโมอ่ะ เศรษฐามันทำแบบนี้ประจำวนทุกอาทิตย์ ต้องทำให้ได้ เพื่ออะไร อะไรครับ เดี๋ยวสามคนนะมาทีเพราะมียา มันเล่นยากันจนเมา เป็นอย่างนี้นี่ทุบตีเฮ้ย บิง อิสลาม เนี่ยเลาะอยู่ประเทศไทย โกไทย ศรีธัญญา เลาะ วงแบ็คพิงค์เมียเลาะสามคนจีซูโรเซ่เจนนี่คิมที่ถูกไอ้เหี้ยอุบลรัตน์แล้วก็ไอ้เศรษฐา ก้อยสินีนาฏอยู่ศรีธัญญา แม่งให้นั่งโต๊ะไฟฟ้าช็อตคาเดเฮือกขึ้นมาเมื่อกี้สักพักหนึ่ง บิง วันนี้ผมเห็นบิงนะ ที่สอนอท่านำนนท์ผมไปสอนอ ใช่ป่ะ เอาว่าไงอ่ะใคร พระเทพรัตสุดาทำเสียงจีซูไม่ได้เหรอทำอะไรปั๊มหัวใจทำไม ตอนนี้นะบิงจีซู นี่ปั๊มหัวใจ มันจะบอกว่าให้ผมแก้ไขแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ ไม่เกี่ยว มันคือเหตุการณ์จริงตอนนี้บิง เมียผมสามคนแม่งจับช็อตไฟฟ้าตายเลยแล้วปิดข่าว ถามสิว่าโรเซ่วงแบ็คพิงค์พิการ ใช่ไหม มาหาผม ไม่ต้องอายเจนนี่คิมเป็นเอด อายเปล่าเอาไปฝังใช่ไหมหาเจอยัง วิ่งหนี จีซูวันนี้มาอีกแล้วซ้ำๆซากๆนะ นี่แค่มึงเริ่มเองนะเหรอ ใครรับผิดชอบลิซ่าอ๋อ ได้เหรอ โอเค เลือดซก กรีดหน้าเหรอล่องหน้าเหรอ ดู บิง สาม ลามาด สอนอท่าน้ำนนท์รู้ดีก็เดี๋ยวผ่านอีกวันเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยววางแผนใหม่นะแต่ผมบันทึกไง เพราะมีหลายๆที่ก็ รู้แต่ก็อยากรู้ต่อ วางเดิมพันกันแต่แท้จริงแล้วนั้นไอ้ ไม่ใช่มันเรื่องจริง มันเรื่องจริงไอ้เหี้ย น้ำตาร่วงเลยยังไงจัดฉากละครต่อมากันยังอ่ะเอาตำรวจสนท่าน้ำนนท์ไป ฮะไงต่อเดี๋ยวเอาไปยิงทิ้งในคุก เมียใครไหม นะไม่ใช่อยู่เมืองนอกอ่ะแม่งยิงตายคาคุกเลยไอ้สัตว์ เห็นไหมใครที่ถูกยิงอ่ะ แล้วไปฝังได้ยินเสียงไหม อยากทำให้มึงรู้อ่ะ ฮะ เออแล้วไงบอกเจนนี่คิมแล้วไง ไม่ใช่ตอแหล แล้วถ้าเหมือนแม่เป็นเสียงตรงอีก้อยบนรัดขึ้นมา เสแสร้งกับมันบอกผมอ่ะผมที่มันเรียกว่าอันยองอ่ะ อนุวัตก่อเกิดเนี่ยที่บอกว่าเป็นคู่มั่นอ่ะใช่ K.baddog อ่ะ จำได้ไหมเอาละ ที่ลิซ่าซื้อรถไปให้อะไรรถอะไรวะผมไม่เข้าใจนะแต่ไม่ใช่ ซื้อรถให้ใครไม่รู้เพราะผมไม่มีอ่ะผมมีรถที่ผมขายทองซื้อมาบิง คงชัดเจนนะนะเลาะ ยังไงต่ออ่ะเอาเสียงใครมาแทรก มันแฮ็กโทรศัพท์ผม ไอ พี ใช่ป่ะ อันนี้แม่งก็ มันเหนียวไง เนี่ย พ่อแม่มึงเป็นไร หึ ผมอะ รู้มันโยนอะไรใส่พวกเขาอะผมมองหน้าการจะทำแย่ๆก็เยี่ยๆก็ยังไม่หยุดนะบิง ติดต่อหาการนู่นนี่นั่นแต่ผมบอกให้หยุดแล้วลากคอมาหาผมมันบอกว่าไม่กล้ามามันตอแหลบิง มันตอแหลมันมันมีบิงกับบิงอะแต่เรื่องจริงนี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา เพราะศาสนามันไม่มีศาสนาพุทธใช่ไหมที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ถูกไหม พิธีบูชายันคือ การจับพวกในวังไอ้พวกกระสือเหี้ยพวกนี้มาล้างบาป เพราะการกระทำมันมันไปเข้าสิงเขาบังคับมาขายตัวและขัง ทรมานที่วังไม่ให้กลับ และเย็ดทรมานทุบตีนี่นี่นี่เนี่ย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 จีซู เนี่ยฟังเสียงผมบันทึกไว้อยู่ดิ้นหนีฮะ หนีหนีไม่ได้ก็บางคนก็ถูกรถชนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้อ่ะ อ้างว่า ผลงานเจนนี่คิมผมบอกเจนนี่คิม ต้องมาขออนุญาตผมก่อนไม่เห็นมาหาผมไม่มีใครเคยโทรมาหาผมเลยขออนุญาตอะไรเลย เข้าใจไหม แล้วมันจะบอกว่าขอบใจมากเปิดเอ็กโค เอาละความจริงแก้ไขไม่ได้หรอกนะ แล้วให้เป็ดโคเซล่ามาโผล่กระสือมาโผล่ ใครกลัว ขอโทษนะ ทำเป็นตุ๊กตานั่นนี่นั่นอ้างเทคโนโลยีเพื่อมาแก้ไข ที่ถูกบันทึก นะ ว่า อะไรอ่ะ ขายหี เอาแม่ขายหมดเลยเหี้ยเรื่องนี้ต้องแม่งแม่งตกทอดตั้งแต่ พ่อแม่ หมดเลย ที่ไอ้เหี้ยรอเก้าบอกผมอ่ะบอกให้ยุติเลยเหี้ย แล้วเป็นเมียไอเคด้วย มึงไปทำกับเมียมันอย่างนี้ทำไมอ่ะเมียหล่อ เมียเหี้ยตีใหญ่อ่ะหล่ออ่ะ ผู้นำศาสนาอิสลามมึงไปเอาเมียมันมาข่มขืน ทุบตีเหี้ยนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าศรีธัญญาโกทูศรีธัญญาเลย มาสอง มาสองคนมารอบละสองคนถูกทรมานนี้กลับไปหาพ่อแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำ เพื่อนของเจนนี่คิมอ่ะเจอฝรั่งคนนั้นอ่ะ นะ ถึงกับป้อนข้าวป้อนน้ำอ่ะ โดนไอ้เหี้ยในวางไอ้เหี้ยในหลวงอ่ะประเทศไทยไอ้เหี้ยทิมกรรุ่นใหม่นี่ลองของ ทำยังไงพวกทหารในวังคือเปิดเอาห้องอ่ะเปิดให้พวกทหารในวังลงแขก เพื่อนศิลปินทุกประเทศโดนหมดเลยไม่มีใครเหลือทุกคนอยากบอกกับบิง ทั่วโลกว่าเรื่องจริงนะที่อเลาะ หรือเคก่อเกิด K.baddog อันยองอ่ะผีดูดควยอ่ะ เรื่องจริงทั้งหมด เนี่ยเนี่ยมันวิ่งเข้าวิ่งออกผ่านผมเนี่ยผมเฮ้ย หยุด พอหยุดคือหยุด บอยแจ้งตำรวจแล้ว เพราะไอ้ตำรวจชุดที่มาเนี่ย ก็ได้ยินกันหมดแล้วนะ ไปไปเอาเป็นเอดเนี่ยเอาใส่ถุงย่างเอาก็ยังดีนะ ยินเสียงหมดอะมาทำไม กูเตือนมึงไว้ไอ้เหี้ยกู ทำงานอยู่กับ เป็นตำรวจยิ่งกว่ามึงอีก มึงรู้ว่า อ้างว่าสหรัฐแต่ที่แท้ไม่ใช่นะ ฮามาด ผมคืออัลเลาะห์อนุวัตก่อเกิดหรือเอี่ยมปฐมนามอัลเลาะห์ผู้นำศาสนาอิสลาม มุสลิม อัลเลาะห์ ใช่ไหม เข้าไปเลย ช่วยเมียเลาะสามคนนี่วิ่งหนีอยู่ นะ มันอ้างว่าจินนี่ ก็จริงอ่ะตัวจริงอ่ะมันไล่มาตามหามาหลายวันแล้วเนี่ยเอ้ย มันมีกล้องนะกูบันทึกไว้หมดมึงไม่ต้องมาถามว่ากล้องใครใช้ไม่ได้มีการบันทึกหมด ใช้สัญญาณดาวเทียม ปิดได้เปล่า ของใครอ้างยิ่งลักษณ์แล้ว มันบันทึกไว้หมด แล้วก็อยู่ที่ผมจำได้ไหม ทุกการกระทำผมรู้หมด แล้วไงอ่ะเอาหยุดเยง วิ่งหนีตามมันหามันวิ่งไล่จับ ไล่จับเจนนี่คิมอยู่ หรือว่าจีซูมันจะสลับไปสลับมาให้ให้งง ได้ยินป่ะได้ยินได้ยินชัดเจน นะได้ยินชัดเจนมีไอ้ดงไอ้ดิ้งด้วยไอ้ดิ้งไงไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน ปิดปากไอ้ดิ้งไปวันก่อนเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยปล่อยไอ้สัตว์ ปล่อย เฮ้ย ไง ฮะว่าไงผีเข้าอะไร บันทึกไหม ผีเข้าอะไร เฮ้ยมากันแล้ว มากันแล้วครับ มากันอื้อเลยครับแขกเขิกมากันเต็มเลยครับไม่ใช่เปิดหนังครับ มามาโกนศรีธัญญาวิ่งจับอยู่ในสวนสาธารณะศรีธัญญาหลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งแล้ว โรเซ่วิ่งหนีอยู่ในนั้นอยากให้ผมไป หลายครั้งแล้ว ผ่านบิ๊กซีมาใช่ไหม ตรงมาเลย มีบิ๊กซีตรงมายาวเลย หยุดนะไอ้พวกที่ตามนะ วัดลานจะมีวัดลานเราวิ่งตรงมาเลยเดี๋ยวเจอมึง เดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึง เดี๋ยวย้ายข้างทางกดให้ ปล่อยเขาวิ่งมา ประชาราษฎร์สิบแปด หนึ่งแปด วัน เอก อืม พอได้แล้วนะวิ่งมาเรื่อยๆเดี๋ยวใครตามให้มึงทำอะไร วิ่งมา ไป นั่นเจมเหรอ แล้วเสียงคุยกันยังไง ตัดข้อ แก้ตัว โง่ ปล่อยไว้อย่างนี้ตลอดเหรอ หืม มากันอื้อทั้งดำทั้งขาวเลยมาคู่กันเลย เฮ้ย ตรงเข้ามาเลยซอยเพิ่มพูนไม่ต้องเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามา สุดซอย ปากซอยมีร้านแก๊สใช่ไหมวิ่งตรงเข้ามาสุดแล้วเลี้ยวขวานิดนึงแล้วตรงเข้ามา เข้ามาสุดเลย นิ่งเหรอ สงสัยเหรอ ฮะ ยังไง รถตู้เหรอเอารถตู้อ่ะตำรวจ ชุดนี้กูรู้จักหมดนะ เฮ้ย ตำรวจเอาไปไหนใส่รถตู้มา หืม เฮ้ย สีดำละสีขาวดิลาย เอาไง เฮ้ย แน่ใจ อืม อืม ถามมึงแน่ใจยังมั่นใจอยู่เหรอ บอยปรมันกดเลยนะ พอเสร็จแล้วแช่งกดเลย กดทุกประเทศเลย กดระเบิดระเบิดแช่งให้มันกด เราต้องกด ทุกประเทศ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย เรื่องจริงพี่ โทษ